สบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
กำลังมาหัวหน้าโรงเรียน
คิดว่าไปหาหมอนั่ง นั่งทิ้งไงนะฮะ
กำลังหัวหน้าโรงเรียนเจ้าให้เอาเมื่อเลยบ่เด้อเจ้าเจ้ามาครับ
โอ้ข่อยก็ไปคือกัน
อืมยัดผิดคำสัญญาลูกสาวบ่
โอ้ย
<laughs> หอดใส่แหละ
กำลังไปกำลังฮอดเดินแฟน
อ่า
พอดีเด้พอดีออกไปพอดีฮอดเวลาเพิ่นมาสิเอาเพิ่นไปขี่บักดูดเลย
ขี้ดูดใส่นะ
สวรรค์ไปบ่
โอ้เจ้าสิไปสวรรค์บ่มานี่
เลย
ไปกับพ่อบ่
เลย
โอ้
สบายดี
สบายดี
สบายดีโอ้ยป้อมกัน
โอ้ ไปใช่นะป้าป้าไปใช่พี่ดู สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุสุสุคนเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยกลับมาพบมาพ่อในมื้อนี้เนาะโดยพอดีทั้งสบุนพ่อพี่น้องเอ้ยกำลังสิ ไปรับเอาน้องพิงเนาะโดยกำลังสิไป รับน้องพิง ตอนแรกมือมันสุกพ่อพี่น้องเอ้ยเออเพิ่นก็สิดีใจคักเขาฮู้ว่ามื้ออื่นบ่ได้มาโรงเรียนนี่ เพราะว่าที่ผ่านมาสองสามมื้อบ่ได้สู่ทายเพิ่นเนาะพอไปภาพมาภาพไปเวียกไปพี่น้องไอ้ กะทางสบุญก็เจ็บคอแน่ กะกับเพิ่นกะ บ่อยากอันน่ะให้ควบนมมือเวลาขึ้นรถอะเพิ่นอยากดิ้นทางหลังบ่โทษพี่น้องไอ้ เพิ่นกะแล่นพุ่นแล่นพี่เนาะมันก็เป็นแบบบ่งาม เลยแบบบ่ได้ถ่ายเพิ่นแต่ว่าเรื่องให้นี่บ่ได้ให้เนาะ เพิ่นนี่สิง่ายกว่าเอื้อยหน่อยนึงเอื้อยอยากงอแงแน่เอื้อยนี่ เอื้อยอยากคัดให้ทั้งแม่เพิ่นมาชงทั้งแม่ไว้หั่นแหละ หน้าตาก็โอ้เพิ่นอากาศร้อน อากาศร้อนนะมาอากาศหนาวเนาะ มื้อนี้อากาศหรือว่าเย็นๆแน่หน้าตาก็แบบ หน้าตากระเพาะเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ทางสบุน อ่าไอ้กะลมๆแน่เนาะกะดูแลสุขภาพน้องกันเด้อให้พี่น้องเอ้ย กำลังสิไปรับเอาน้องพิงแต่รอเวลาอีกสักหน่อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย รอเวลาอีกสักหน่อยจังไปหับเอาเพิ่นเพราะว่าไปหับเอาไว้หลายก็ยันเพิ่นบ่ ไอ้ ลึงเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิดึงโตแต่ว่าเออแม่เคยมาหับเอาไว้แล้วบ่หนักมื้อไหนถ้าเฮาบ่มาหับเอาแหละเพิ่นก็สิ ไอ้ ดึงได้เพิ่นก็งอแงอีกเฮาต้องไปหับแบบเวลาที่ว่าหมู่เลิกเรียน เอาแบบออกมาพร้อมกันนะเข้าพร้อมกันเลยเนาะเอาแบบนั้นเลยแบบว่าถ้าเฮาบ่จำเป็นอีดีเฮาก็บ่ต้องไปหับเอาเพิ่นไว้ แต่ถ้าเพิ่นเลิกเพิ่นแหละ เฮาจังไปหับเอาเพิ่นมาเนาะ ก็น้องเพียงตอนนี้ก็เรียนเข้าเดือนที่สองแล้วตอนนี้ เขาเรียนเดือนที่สอง โอ้ ทางบ่ทองมีเดี๋ยวเบิ่งบ่ทองมีว่าเราคุยกับไผ โอ้
อือ
พอยคิดว่าเรามาหายังไงนะ
อ๋อเรามาไล่แบ้
โอ้สบายดี
เดี๋ยวสบาย
<laughs> ข่อยเดียวเบิ่งข่อยคิดว่าเจ้าบอกกับไผว่ะ
เรามา เรามาไล่แบ้เราก็เลย
อ่า
นั่นนั่นก็เลย
เลย เออคิดว่า
เราว่าหยังเราว่าจอดมาตา รอรับลูกว่ะ
โอ้ พอถ่าถึงเวลา
แม่นอีกจักหน่อย
อีกสักหน่อยเนาะ
อีกสี่ห้าทีนาที
อีกสักหน่อยก็ อยากให้เพื่อนแบบเข้าไปฮับตรงเวลาแบบบ่อยากไปฮับก่อนแล้วก็บ่อยากไปฮับ
เออ แม่น
ไอ้ซ่าเนาะอยากเอาแบบ อันช่วงแบบหมูเลิกนะหมูเลิกเครียดมันยังนั่นแหละเอาแบบพอดีเลย
พอดีพอดีแล้วเนาะ แม่น
เอาเลิกไปฮับไว้กะ มันก็เช็ดให้เพิ่นดึกพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่มันเลิกแต่วันนี้ก็ท้าบอกว่า เมื่อสุดท้ายอาทิตย์เดือนอาทิตย์นี้เมื่อสุดท้ายนี่
พอดีก็ขึ้นใช่ไหมเนาะ
ถาม ขึ้นขึ้นได้ถามบอกว่าบื้นสิไปไซนี่ป้าทูไปเที่ยวโหอะไรนี่
ก็ขึ้นแล้ว วันเสาร์
วันเสาร์ไปไซ
เออเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อืมไปเที่ยวเพิ่นว่าเพิ่นอยากไปเที่ยวที่เพิ่นอยากไปนี่กับบ่มีอย่างไรหรอกพ่อพี่น้องเอ้ยมันเป็นห้างเนาะเป็นห้างมีหมากตะลูดแล้วก็มีของดิน
มันจะดีใจแล้ว
มีแบบ แบบของดินของเด็กน้อยนั่นแหละอยู่ที่อยู่แขวงสะหวันนะเขตอยู่ไอเต็กเนาะ
อืม
ไอเพิ่นก็สิมักแบบไปนั่งลิ้นแบบ ตามภาษาของเด็กน้อยนั่นแหละ
อืม
โดย อ่ะมื้อนี้ทางสบุนกับ พ่อเพิ่นก็ ไปหับเอาลูกสาว
เออ
ลูกสาวหล่าลูกสาวก๊กเว้ยพี่น้องเลย
อืม
เฮ้ย
ปุ๊บ
อีหล่าลูกก๊กเนาะ
อืม
สามโมงครึ่งพอดี ก็กำลัง แขกอันเพิ่นปล่อยให้นักเรียนออกพอดี
แม่น
เลิกเรียนเลิกยัง
สามโมงครึ่งนี่คือไปไปไปรับก็ได้เออ
แม่นนี่แหละเพิ่นว่าหับไป
แม่มีปัญหาหลายคน
น้องพิง แต่เออบิวนี่แม่เพิ่นสิมาหับเอาเอง เพราะว่าถ้าได้สัญญา
เป็นสัญญาบ่
ผิดคำสัญญากับน้องบิวหลายเทื่ออะไรแบบว่า
เออ
กับปกติเราอะไรบางที่กับไม่ท่าไม่ตู้มานี่ทางห้านกับบ่มีคนอยู่เนาะ
แม่น
เพราะว่าทางเสาเงินกับช่วงนี้หันบ่สำบาย
ป่วย ไม่สบายแห้งแล้ว
แม่น บ่สำบายเลยพ่อพี่น้องเลยทางเสาเงินกับวันนี้ถ้าไม่ตู้เราบ่อยู่นี่ทางสบายก็ต้องได้อยู่ ไอ้กับน้องจินนี่เนาะ แหละทางบ่เตียงก็คือฮู้กันแหละ แล้วก็โอ้เวียกลายทางพ่อก็แต่ว่าทางเฮาก็ฮัดอยากให้เพิ่นมาน้ำป้าน้ำลุงอยู่ได้แต่ แรกๆที่ว่าเพิ่นเข้าหั่นก็ เพิ่นก็มาน้ำอยู่ไปมาบัดนี้เพิ่นอยากคัด อยากคัดให้แม่พ่อตู้มาส่งอยากให้แม่ตู้มาส่งเนาะ อ่า
แม่นว่าเดี๋ยวนี้
สบายโทรมาพอดี
เอามาเลย
โดเดี๋ยวขออนุญาตครับสบายกันแป๊บนึงเนาะ ฮัลโหล
แม่ไม่ติดเลย
กำลังถ่ายคลิปอยู่เด้อสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
กำลังมาหัวหน้าโรงเรียน
จะมาไปหานั่งพิงนั่งพิงไงนะฮะ
กำลังหัวหน้าโรงเรียนเจ้าให้เอาเมื่อเลยบ่เด้อเจ้าเจ้ามาครับ
โอ้ข่อยก็ไปคือกัน
อืมยัดผิดคำสัญญาลูกสาวบ่
เลย
<laughs> หอดใส่แหละ
กำลังไปกำลังฮอดเดินแฟน
อ่า
เออ
พอดีเด้พอดีออกไปพอดีฮอดเวลาเพิ่นน่ะสิเอาเพิ่นไปขี่บักดูดเลย
ขี้ดูดใส่นะ
สวรรค์ไปบ่
โอ้เจ้าสิไปสวรรค์บ่มานี่
เลย
ไปกับพ่อบ่
เลย
โอ้ ถามพ่อเพิ่นก่อนเพิ่นสิไปบ่หรือว่าจังใด
เอา
เพิ่นมื้ออื่นมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่นใน
เอาใจเพิ่นก่อนพอได้เพิ่นไปโรงเรียนง่าย
ว่ามื้ออื่นเพิ่นพักอยู่ได้ว่าสิพาเพิ่นไปมื้ออื่นว่ะ
อ่า
เอาก็ไปวันนี้เลยกะมื้ออื่นเลยก็นอนน่ะ
บ่บ่นอนดอกเพิ่นสิ <laughs> ยันเพิ่นบ่นอนนะติแม่นแล้วบ่นะ
อืม ไผแม่นบ่ น้ำผิงบ่มานะ
โอ้บ่แม่นนั่นทั้งอันเออนึกเห็นเห็นผมซี่กันว่านึกว่าลูกพี่
เออบ่แม่น ผมคือกัน
เออ
นะ
<laughs> โอเคโอเค
ไป เออ
โดยโดย
เออ
ข้อยสิลงไปรับลองเบิ่งว่า
อ่าจะลงไปหับมึงดู
เจ้าเจ้าเจ้าลองนะ
โดย ให้พ่อเพิ่นลงไปหับเบิ่งทางสบายโทรมาเมื่อกี้นี่เนาะ ว่ากำลังสิมาหับมาน้องบิวมากับบ่เตียงพ่อเตียงก็กลับมาแต่ก่อนแก่นพอดีพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ทางพ่อเพิ่นย่างลงไปหับเอาลูกสาวเลย หนึ่งมันจะยืนรอท่าครู เอ๊ะไม่ตู้ออกมาแล้ว หัวห้องเพิ่นเนาะ เฮ้ย
ตู้จะตู้ก็รับ
ฮัลโหล
ปืนห้องจริงๆเลย
เดี๋ยวได้ได้เห็นกระเป๋าออกมาได้เห็นกระเป๋าออกมาแล้วผม มันเดือดเกิบอยู่ <laughs> จำได้ก็ยังเลย
ใส่เกิบกันเอ้ยใส่เกิบกัน
เต้ย <laughs>
ไปไว้ลูกโอ้
อืม โห
เออขี่รถกันบ่น่ะ
มาลูกมา
ขี่รถกัน
มาเด้อมาเด้อ
เอาขี่ขี่เถอะลูกขี่ขี่
กินได้นั่ง
ขี่กันนิดนึง หนึ่งหนึ่ง เฮ้ย โอ้ โอ้ มามาดิมาไป เอ้า
<laughs> ไอ้ตู้ไอ้ตู้ปวดหัวแล้วนั่น มาไปดึกไว้
ไปไว้ลูกหล่ะไว้ลูกหล่ะ ไปใช้บ้านนี่โอ้ย
โอ้ยไม่ตู้สิปวดหัวเจ้าแหละ
เออไปตู้สิเมื่อยแล้วผมอยู่ยังตามอยู่
ฮะ
เออ
มามาลูกมา
ไปมาดิมามาดิมามา
มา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 โอ้ มาให้พ่อคนไปฮับ ให้พ่อลงไปฮับ
สบายดี
สบายด
สบายดีโอ้ยป้องกัน
ี โอ้ ไปใช่นะป้าป้าไปซื้อพี่ดู
ชื่อนมคนแบบ
ป้าพี่ป้าพี่ป้าแม่พาไปซื้อป้า
มีได้น้ำทึก
แม่แม่มีแล้วลูกมา
เบิ่งไว้ถึงไปเบิ่งไว้
ลูกมาลูกมา โบโบไล่คาดใจ
เฮ้ย
ไปซื้อหน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งชื่อหนึ่งชื่อหนึ่ง
ไปจ้ะ
ป้าป้าป้าโอเคสัน
กระเป๋าไว้ก่อนด้วยกระเป๋าอีกแล้ว
ป้าป้าไว้ก่อนป้าป้าป้า
ไหน
เฮ้ย โอ้มีปลาตัวหนึ่ง
น้ำไหน
น้ำได้
ปลาไม่ไหน
ปลามีตัวหนึ่ง เดี๋ยวจกแล้วลูกเลย ป้าป้า พี่นุ่มบ่หวานเด้อ เก็บป่ะ ฮะ เห็นว่าอายเห็นยังลูก อ่าเห็นบ่ อายเห็นยังนะ หืม อายเห็นยัง เอ้ยอายตบมือซะ <laughs> น้องพิงได้สาวน้องพิงได้สาวครูสอนยังลูกบ่เนี่ยสาวครูสอนอะไร หึเจ้าเบิ่งยังก็เจ้าห้องเพลงบ่ลูกเจ้าห้องเพลงบ่แม่นนะ ฮะ เอาบัวหวานนะลูกอ้าว เด้อเอาลูกเด้อหนึ่งเด้อมีแล้วตัวนี้มีแล้วพิงชื่อว่านี่มีแล้วนี่นี่เอาตัวนี้ลูกอ่ะ ได้ไหม
เอา
ฮะ
เอา
บ่เอาโอ้โอเค ไป เอาอยู่บ่นมนะ บ่เอาเลยหวานเด้อลูกเด้อ เสียค่าร้านก่อน หึ แต่นี่อันนี้เจ้าบุกินเจ้าชื่ออะไรเจ้าบุกินลูกไปเอาอันใหม่ไปลูกปะพูดพูดพูด ไปก่อนลูกขอบใจ
เนาะ
นมมืองามๆหน่อยลูกนมมืองามๆก่อน
โอ้โหย
เท่าไหร่
thank you สิบพัน
เอออ่าอันนี้มากดินเท่าไรเลยนี่
เอออย่าระวังกินนะลูก
โมกินแต่เพิ่นเคยดินสบายดีก็ลูกป้าเมื่อบันนี้ปะสบายดี
สบายดีลูก
โดยบ๊ายบายปะ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายไหม
ป้าขึ้นไปแกะผมป้าขึ้นไปแกะอีกเทิงป้า
แม่นลูกอันนั้นค่ะมันมันบ่บ่ให้กินกันอย่าง
โดยเดี๋ยวให้เพิ่นยิงไฟเอา
มันเป็นอะไร
อืมโดย เชื่องไว้เลย เชื่องไว้ไว้พ่อเห็นเลย
บ่มีบ่เออโอ้ย แกนะ
มามามาขึ้นมาแกมาขึ้นมา
ถือว่าบ่มีนะ
มาปะ
มีบ่ อุ้ย เห็นไหมลูก
ขึ้นปะ
ไปลูก
ขึ้นไปขึ้นไป
ไปจะไปจับได้ไหม
ไปไป
ไฟโคมเยิงเลยลูก
โอเคเป็นไฟโคม โอ้ยจะไปยิงกบบ่ลูก ยิงกบหรือยิงเขียดนี่
ยังเมา
ฮะ ยิงมาบ่ลูกบ่ อ่ายิงมา กำลังสิพาเพิ่นเมื่อตอนนี้ เห็นแต่หัวงอมๆใช่ใช่บังดูค่ะ
<laughs> นี่มึง
เอ๊ ดีใจบ่ลูก
นี่นมลูกใช้นม
หืม นมบ่แม่นนมนี่กินบ่ได้ มันเป็นยาลูก อยากได้ไฟสายอยากได้โทรศัพท์เมื่อกี้นี่
มันได้ลายแท้
ซับเมื่อเอาอยู่เฮือนลูกโทรศัพท์มันดิ่นยางเจ้าละลายอยู่ลูกละ พุ่นน่ะพุ่นน่ะน่ะสบายนะพุ่นน่ะเห็นบ่สบาย
สบายมากเอามัน
สบายมากเอ้ยบิวนะลูกป้าป้าป้า
คือบิวแล้วพุ่น
ไผไผมาเอ้ยบิวนะลูก หืม บ่บ่ จับเลย มันมันแก้บ่ได้ ฮะ ฮะ แก้บ่ได้ฮะ
แกยังน่ะ
มันเป็นมันเป็นคล้ายๆบุญอะไรเนี่ยนะ
แก้บ่ได้แล้วท่าน
แต่ปลาคู่ว่ะปลาคู่บ่ให้กินกระยาว่ะ วันยังดุมานี่
มื้อนี้วันหยัง
ปลาเกียว
วันศุกร์
ปลาเกียว
เออมื้ออื่นวันหยัง
ปลาเกียว
วันเสาร์
ปลาเท้า
ไปเที่ยวบ่
ปลาเกียว
โอ้ย
เที่ยวใช่ดุ หืม
เจ๊
มันมันแก้บ่ได้
เจ๊
เอาใช้ไปสายดูไปสายยิงดูค่ะ
เจ๊
เรานำอะไรน่ะสบายลูกไอ้สบายเด้ผู้ โอ
ส้บายมากนะบ่
บายมานะบอ
เจ๊
มันมันเป็นคล้ายๆบุญนะอันแต่ว่าแม่บ่อยากให้เจ้ากินดอกเอ้ย
แม่นบ่ลูกนะแม่นบ่นะพ่อน่ะ
เออมันเป็นบุญลูกล่ะ
แม่นบ่สบายนะเตียงบ่เบิ่งเนาะ
แม่นบ่นะแม่นบ่นะรถนันเตียงแม่นบ่ ฮะ โอ้ย
แม่บุญอยู่
ฮะ
เห็นบ่จำได้บ่ลูกพิงจำได้บ่ลูกนะเตียงนี่ แม่นบ่ลูกแม่นบ่นั่นน่ะ
พิงแม่นบ่รถนันเตียงนะ
เห็นบ่พูดพูดพูดเห็นแม่นบ่บ่แม่นบ่
แม่นบ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
แม่นบ่แม่นโอ้ยจำได้แท้ เอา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 มา
เออพุ่นน่ะหน้าเตียงพุ่น
เอ้ผู้น่าเตียงผู้น่ะแม่นบ่ลูกแม่นบ่
อืมแม่น
เออน่าเตียงกับสบายได้น้องเจนนี่พร้อมได้น่ะ ไปรับไอ้จู
วันที่อะไรลูก
ใส่ส้มอยู่ลูกปากกาคอกินเห็นเป็นได้เลย
อ่า พี่เอ้ย ไปลงไปซื้อผักก็ดึกเด้อ เดี๋ยวกินนมเปรี้ยวน้ำพ่อจะเด้อน่ะ โอ้
นุ่ม
อยากกินอยากกินนม
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาเจ้าให้ลูก
อืมอยากกินนมเปรี้ยวป่ะ
นี่
เอาเอาหนึ่งนะลูกเด้อ
ป๊าป๊า
น้อยเอาหนึ่งบ่หนึ่งบ่
ป๊าปิ๊ง
น้อยดูของพิงน้อยดู
ป๊าป๊า
ใช้ของปลาน่ะ
นี่
ใช้ของพิงไง
ของพิงเนี่ย
นี่
นี่เออนี่ของไผ่นี่ ของไผ่ตัวนี้น่ะ
ทำไม
ของแม่ เจ้าให้ลูกพิงนะ
บ่ได้อีกเจ้าเจ้าผิดกล้อง
เออเจ้า
โอ้ย
เอา
เจ้าวันนี้เอาไว้ก่อนลูกล่ะ
เจ้าบ่เจ้าบ่
โบเพนเจ้าเองเพนเจ้าเอง
เจ้าบ่ เจ้าเองบ่ เจ้าเองเค
แต่เจ้าผิดกล้องบ่ได้
ลบลบลบให้แม่ลูกลบให้แม่เมื่อลง
ไปแม่ต้องไปซื้อของกินกันเด้อลูกเด้อ เจ้าดู
เคจ้ะลูกเค
เจ้าเราดูดบังดูอร่อยบ่ เจ้าอะไรบ่อ่านฮักแล้ว
เดี๋ยวลูกพิงอยู่น้ำปลา นี่ลูก แหน่
ไป มึงให้ป้าป้าเจ้าลูกมันฮักเลยนะ
ฮะปลาเจ้าไหม
อ่ะ อ่ะโอเคแม่ไปซื้อของกินกันลูกเด้อ อ่ะสำหรับคลิปนี้ให้พี่น้องเอ้ยบ่มีอย่างไรมาหับน้องไต
มามา เฮ้ยมันบาดปาก
บาดปากลูก
เออ
แกเจนี่ออกแกเจนี่ออกเพิ่นสิกัด
เนี่ยมันบาดปากเห็นบอกมันเจ้าแก้ตอนนั้นน่ะ
แม่นบาดได้ตอนนี้
เจ้า
อุ้ยหายที่
นี่ให้ซะดี
นี่ โอเคใส่สบายดีป้าลุงก็ลูก
ปลาดุง
โอ้บอบอแล้วนี่ลูกล่ะบอดีลูกล่ะหันหน้ามาไหมหันหน้ามาไหม
บ่เอา ขอโทษ
ขอยืนยืนดีๆยืนดีๆ
ขอโทษ เออเอา ให้จีเบ้าในนั่นลูก
เจ้าเจ้าจะเห็นมาบ่ม่วนลูกเด้อ
แม่
น้อย อ่าไปแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ลงไปตลาดแรงก่อนหาซื้อของอยู่ของกินก่อนสบายดี
เออ โดยสบาย
<laughs>